สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 3 พฤศจิกายน 2566 ครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ผมจะพาไปดูสภาวะตลาดเมื่อวานกันก่อนนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างก่อนที่เราจะไปติดตามการประกาศตัวเลขภาคตลาดแรงงานนะครับ รวมถึงตัวเลข PMI ด้วยของสหรัฐที่จะประกาศในวันนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพาทุกคนไปที่ทางสหราชอาณาจักรกันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ช่วงเวลา 1 ทุ่มตรงบ้านเรานะครับ ก็ปรากฏว่าตัว BOE นะครับหรือว่า Bank of England เนี่ยได้ตัดสินใจที่จะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับเดิมนะครับที่ 5.5% นะซึ่งเป็นการคงอัตราดอกเบี้ยติดต่อกัน 2-3 ครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันโตช้านะฮะในขณะที่ดอกเบี้ยเนี่ยมันอยู่ในระดับสูงนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้โดยปกติแล้วทั่วไปนะครับถ้าเกิดว่าคงดอกเนี่ยGBP นะครับควรจะต้องอ่อนค่านะครับแต่เมื่อวานนี้สกุลเงินปอนด์ตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ หลักๆเนี่ยมันมาจากการที่โอเค BOE คงอัตราดอกเบี้ยก็จริงนะครับ แต่ว่าแถลงการหรือว่าท่าทีของคุณแอนดริวไบเล่หรือว่าประธาน BOE เนี่ยก็ยังคงออกมาบอกว่า BOE เองเนี่ยน่าจะยังคงต้องใช้นโยบายการเงินที่เข้มงวด หรือว่ามีอัตราดอกเบี้ยอยู่ในระดับสูงไปอีกสักพักหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันยังไม่ลดลงแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นอีกได้ในอนาคต เพื่อที่จะทำให้ตัวเลขเงินเฟ้อมันปรับตัวลดลงโดยเร็วที่สุดนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่นักลงทุนเนี่ยตีความเอาว่าโอเคครั้งนี้คงครั้งหน้านะครับหรืออาจจะเป็นปีหน้าก็ได้นะยังไม่ได้บอกว่าช่วงไหนนะครับอาจจะมีโอกาสขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันยังไม่ลดนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อกันอย่างใกล้ชิดนะสำหรับใครที่ชอบเทรดสกุลเงินปอนด์นั่นเองนะ นี่เป็นข่าวของสกุลเงินปอนด์นะครับ ส่วนทาง US ดอลลาร์เมื่อวานนี้นะครับก็มีการประกาศตัวเลข Initial Jobless Claim นะครับ ปรากฏว่าตัวเลขออกมาแย่ลงนะครับ แย่ลงเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็เลยส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยมันปรับตัวสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อวานนะครับ หรือว่าจังหวะ price in นั่นเอง ปรับตัวขึ้นไปแล้วก็โดนเทขายลงมานะครับ แต่ว่าเช้านี้ก็ดูเหมือนว่าใกล้จะกลับมาที่เดิมแล้วนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับตัวเลขที่เราพลาดไม่ได้เลยนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ช่วง 1 ทุ่มครึ่งนะครับ จะมีการประกาศตัวเลขภาคตลาดแรงงานของสหรัฐนะครับ โดยจะมี 3 ตัวดังนี้นะครับ คือรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะฮะคาดการณ์ออกมาดีขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวการจ้างงานนอกภาคการเกษตรหรือว่า non farm payroll คาดการณ์ออกมาแย่ลง แย่ลงค่อนข้างเยอะด้วยนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอัตราการว่างงานคาดการณ์ออกมาเท่าเดิมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้นักลงทุนโฟกัสทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าทุกตัวค่อนข้างที่จะมีความสำคัญ แล้วก็มี นัยสำคัญที่บอกว่าตอนนี้ภาคตลาดแรงงาน ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญที่เฟดเองเนี่ยเขาใช้เป็นตัวหลักในการพิจารณานโยบายการเงินเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ ถ้าเกิดว่าตัวเลขมันออกมาดีขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่จะทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับ แล้วก็ราคาทองคำอาจจะโดนเทขายระยะสั้นๆ รวมถึงตัวสกุลเงินปอนด์ยูโรด้วยนะครับ อาจจะอ่อนค่าลงระยะสั้นๆ แต่เกิดว่า ตัวเลขมันออกมาแย่ลงนะครับ แย่ลงแบบแย่ลงมากๆเลยนะครับ ตามคาดการณ์เลยนะครับ อย่างเช่นตัวเลข Non Farm Payroll เนี่ยครั้งก่อนอยู่ที่ 336K ถ้าเกิดว่าออกมา 188 หรือต่ำกว่าเนี่ยแบบนี้จะยิ่งทำให้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ยโดนเทขายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าออกมาแย่ลงเล็กน้อยนะครับ200 300แบบนี้อาจจะทำให้สกุลเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงได้เพียงระยะสั้นๆเท่านั้นนะครับก็ให้ติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าในทางเทคนิคนะครับเมื่อวานนี้สกุลเงิน US ดอลลาร์เนี่ย ก็โดนเทขายนะครับปรับตัวปิดในแดนลบนะครับแล้วก็เส้นที่ผมตีไว้ตรงนี้นะครับยังค่อนข้างสำคัญนะถ้าเกิดว่าไม่สามารถหลุดได้ถามว่ามีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ไหมอ่ะก็มีเช่นกันนะครับเพราะว่า แนวรับที่ให้ไว้คือ 105.5 นะครับถ้าเกิดหลุดเนี่ยถึงจะ confirm ว่า US ดอลลาร์มีโอกาสที่จะพักตัวเป็นขาลงในระยะสั้นๆนะครับส่วนว่าวันนี้ตลาดหุ้นค่อนข้างสดใสนะถึงแม้ว่าตัวเลขตลาดแรงงานมันจะออกมาแย่นะครับแต่ว่ามันออกมาแย่เพียงเล็กน้อยนะครับก็ถือว่าเป็น สัญญาณเชิงบวกนะครับสำหรับเศรษฐกิจทางสหรัฐนั่นเองนะครับส่วนราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันก็วิ่งอยู่ในกรอบนะครับแนวต้านเหมือนเดิมครับ83 85.5 นะครับส่วนแนวรับ 81.3 แล้วก็ 78.5 นั่นเองสำหรับ WTI นะปิดท้ายกันด้วยราคาทองคำนะครับเช้านี้มีการปรับตัวขยับเพิ่มสูงขึ้นมานะครับผมขออนุญาตให้แนวต้านสำคัญเอาไว้นะครับที่ 1,988 1,995 และ 2,000 นะครับซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยานะครับมีโอกาสที่จะขึ้นมา test ได้นะครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจนะครับเราอาจจะลด position ลดหลอดลงหน่อยนะครับโซน การ sell ระหว่าง 1995 ถึง 2,000 เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะกลับตัวขึ้นมา test ได้ในระยะสั้นๆนะครับส่วนแนวรับเนี่ยให้อยู่ที่ 1,981 แล้วก็ 1,975 ตามลำดับนะครับตอนนี้ก็อาจจะดูตลาดไปก่อนนะครับเพราะว่าตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงช่วงค่ำเนี่ยคาดว่าตลาดน่าจะ เคลื่อนที่ไม่เยอะเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าน่าจะรอข่าว Non-farm แต่ว่ายังไงก็ให้เราเตรียมแผนแล้วก็ Money Management กันไว้ให้ดีๆด้วยนะครับแล้วก็พยายามนะครับที่จะเคลียร์ออเดอร์ให้จบภายในวันนี้นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ยังไม่จบนะครับแล้วก็ อาจจะมีประเด็นเด็ดอะไรเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เราไม่สามารถ ทำอะไรได้นะครับก็เพื่อความปลอดภัยนะครับก็ยังไงให้ทุกคน Money Management ดีๆแล้วก็ขอให้โชคดีมีกำไรส่งท้ายสัปดาห์นี้ขอบคุณครับ